ผู้คนที่ได้รับมอบหมายงานเดียว แต่สุดท้ายกลับทำไม่ได้ ไม่ว่าจะด้วยความมักง่ายหรือรีบร้อนยังไง หลังจากคุณดูคลิปนี้คุณอาจจะรู้สึกกำหมัดได้ในทันทีสวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะ ผมไม่ค่อยแนะนำชื่อ เพราะว่าผมจะชอบคิดว่า เออ ก็เราก็หาคลิปมาให้คนดูหรือแบบมันมีคอนเทนต์อยู่แล้วไม่ต้องแนะนำ ล่าสุดมีคอมเมนต์ตามหาตั้งนานเพิ่งเจอพี่ไม่ได้กดติดตามไว้ นั่นไง เหลือเชื่อ จริงๆนะ นี่เรื่องจริงนะทุกคน ยังไงก็ตามนะครับ ฝากกด subscribe ไว้เผื่อเราจะไม่ได้เจอกันอีก <laughs> เอาละครับ นี่ก็คือคลิปวิดีโอที่คุณเจอกับความง่ายๆ ผมไม่อยากจะพูดมักง่ายมันดูแบบแย่เนาะ เอาเป็นว่าสั่งอะไรทำอย่างนั้น และไม่ทำให้เพิ่ม พูดยังไงก็ทำงั้น ไม่ปรับไม่เปลี่ยนไม่คิดด้วยตัวเองทำตามคำสั่งเป๊ะเกินไป ลองไปดูเลี้ยวขวาอย่างเดียว ว้าว ไปไหน ขึ้นฟุตบาทอ่ะ เห็นผมเป็นสเก็ตบอร์ดเหรอครับ จะให้ผมเล่นท่า <laughs> แปะป้ายห้องน้ำแบบกลับหัว ไม่มี common sense เลยเหรอ ผมถามจริง นี่จะบอกว่าเป็นห้องน้ำหญิง ผมยังรู้สึกแปลกๆ เอางี้แล้วกันหลังจากนี้ลองดูแล้วเราลองคิดตามว่า เฮ้ย ภาพนี้เกิดขึ้นได้ยังไงวะ เพราะอะไรทำไมเขาถึงไม่ทำ ลองคิดลองหาเหตุผล <laughs> ถ้าไม่ใช่มักง่ายอ่ะจะเป็นอะไรอีก อันนี้อาจจะสับสนป้าย แบบห้องน้ำหญิงหรือ หรือมันไม่ใช่ห้องน้ำที่นี่ที่ไหนอ่ะ แปะไปเลย เบอร์เกอร์สูตรเด็ดเจ้าดัง ใช่ มีแต่ซอส <laughs> ไม่ได้ลืม นี่แหละเป็นสูตรของทางร้าน ได้ คืนตังไปเลย แคปชั่นไปแค่เขียน Happy Birthday ดูมันส่งมาสิ แค่ Happy Birthday ว่าสั้น <laughs> ได้ไหมทุกคน ไม่ได้นะเว้ย คือเอ็งเป็นร้านเค้กอะเอ็งเขียนแบบนี้ ถ้าไม่เอาคอนเทนต์เนี่ย โดนด่านะครับ ใส่เค้กมาให้ด้วย ด้านบนนี่เป็นอุนจิเลยนะประทานโทษ เอาออกมาวางข้างนอก นึกว่าซากอารยธรรม ทำไมเขาไม่ตอบข้อความคุณ พอจะหาคำตอบได้ไหมครับ <laughs> มึงใช้โทรศัพท์รุ่นไหนเนี่ยใครเขาจะตอบ S host มา I Lady Bird นี่เราอยู่จักรวาลเดียวกันหรือเปล่าครับ <laughs> นี่มัน Lady Bug แล้วเองไปยัดตัวไอตรงกลาง ผมไม่รู้จะหาเหตุผลอะไรวะ คือมึงมั่วเนี่ย <laughs> บริษัทว้าวโปรดักชั่นถึงบริษัทฮังไรยูโมรอน แล้วก็เซ็นลายเซ็นมาด้วย แปะรูปมาให้พร้อม เพราะว่าบริษัทกูชื่อว้าว ไม่ใช่มัม <laughs> คืออยากเปิดแฟรนไชส์เพิ่ม ติดต่อบริษัทเข้าไป หลังจากนั้นได้ป้ายมาปุ๊บก็แขวนเลย ร้านมัมคัพเค้กยามเช้าที่มาพร้อมกับอาการฟันแตกไม่ละลายให้กันซะหน่อยเลยล่ะ สิ่งที่เองต้องทำคือละลายแล้วให้ฉันกินง่ายที่สุด นี่มาแบบนี้เคี้ยวทีฟันแตก นี่ไม่ใช่น้ำหมักดองนะทุกคนอย่าเข้าใจผิด มันคือแตงกวาดองที่ลืมใส่แตงกวาดองมาอ่า <laughs> ทุกคนทุกคนทุกคนเคยเห็นภาพที่มันเอาเท้าขึ้นมาพาดหน้าผากปะผมอยากจะพาดแล้วแบบ เหนื่อยใจมากระวังทางม้าลายอุ๊ย ระวังโดนรถชนนะ <laughs> มันซอยตันนะพี่ยังต้องระวังอีกเหรอไม่เป็นไรทำตามกฎหัวหน้าบอกทำทางม้าลายไว้ให้คนข้ามด้วยได้แล้วครับทางม้าลายผมไม่สนผมมีหน้าที่ปริ้นทางม้าลายอย่างเดียวตัวล็อกฝาวิสกี้ใส่มาเยอะเกินไปจนมันเคลือบลงมาผมว่าสวยนะครับแต่มันแกะไม่ได้แค่นั้นเองซื้อขวดมาเป็นศิลปะเหรอโอ้บ้าบอ นี่มันผ่านพวกฉากฆาตกรรมอะไรอย่างงี้มาหรือเปล่าโดนใช้มาตัดหญ้าตัดซะดิบดีเลยดูสิยังเหลืออันนี้อีก <laughs> ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามันขึ้นหรือเปล่าก็เห็นกลวยมันวางไว้อยู่ก็เลยตัดรอบๆกลวยแล้วก็เป็นแบบนี้จริงๆแล้วผมมีใบขาวให้คุณนะครับ ไม่มีการตักเตือนนะ ลาออกได้เลย <laughs> สุขสันต์วันวาเลนไทน์ที่รัก อุ้ยโทษที่ผมคิดอะไรเพลินไปหน่อยซูกินี่เพื่อสุขภาพเอ่อรูปอยู่ในแฟลชไดรฟ์ทุกคนทุกคนทุกคนเราสื่อสารกันยังไงถึงได้รูปแบบนี้ออกมาผมไม่เข้าใจเหมือนกันใครรู้ฝากช่วยบอกผมหน่อยแต่ว่าไม่ฉุกคิดสักนิดนึงแบบปิ้งขึ้นมาอ๋ออ๋อไม่มีเลยเหรองงว่ะเอเชียแม่ก็เพิ่งรู้นะครับไหนนะประเทศไทยนั้นหรือเปล่าจะงอยที่โผล่ออกมา <laughs> นั่งชมวิวแล้วรู้สึกเหมือนโดนขังคุก feeling จะประมาณนี้อย่าลืมขยับด้วยนะครับไหนๆก็ล้อมรั้วแล้วพี่ถอยออกมานิดนึงให้ได้ชมได้มองนั่งอยู่ดีๆพี่ก็ได้ความชุ่มฉ่ำขึ้นมาน่าจะมีแชมพูจะได้สระหัวสักหน่อยเอาเลยขยี้ครีมนวดให้ฉันด้วย <laughs> เพื่อคือมึงไม่คุยกันก่อนเลยเหรอตอนมึงจะมาวางโต๊ะเนี่ยแล้วล็อกติดพื้นอย่างดีกูหนีไม่ได้นะถ้าอยากนั่งคุณต้องเปียกอย่างนี้เหรอหัวหน้าบอกให้ทา <laughs> หัวหน้าทาสีใช่ไหมดันรถนิดนึงหรือแบบติดต่อเจ้าของรถไม่ไม่ใช่ทำอย่างนี้นะเว้ยผมว่านี่น่าจะเป็นการแกล้งกันมากกว่านะครับ เพ้นสีถนนแต่ไม่ได้เอาซ่อมออกแถวนี้มีซ่อมพอดีคือมันไม่ได้สังเกตเลยเหรอหรือว่าเดี๋ยวนี้เขาเป็นรถแบบวิ่งผ่านเอาเขาไม่ได้มานั่งดูรายละเอียดว่าตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าโอ้อันนี้ผมไม่รู้นะพยายามทำความเข้าใจอยู่อุ๊ยประตูไปไหนก็ได้มันคืออะไรอะถ้าข้างบนเปิดนี่เราจะเห็นใช่ปะเพราะมันเหมือนเป็นชั้นครึ่งอะเปิดมาข้างบนต้องก้มมาดูเราส่วนเราต้องแหงนหน้าคือดูข้างบนอะไรเงี้ยน่าจะใช่นะครับรถ The Flash ที่เขียนว่าแบทแมนอีกทีอืมไม่ใช่แบทแมนแล้วหนึ่ง The Flash วิ่งเร็วแล้วแล้วทำไม The Flash ต้องขับรถอ๋อ The Flash อยากแว้นไง ถ้าคุณเป็นคนที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกแล้วคุณมีรถเว้ยคุณจะรู้สึกยังไงครับฟังนะสตีฟนายต้องเบลอหน้าทุกคนเพราะว่าเขาไม่ได้เต็มใจเขาเป็นแค่ลูกฝึกเขาเข้ามาฝึกกับที่โรงยิมเขาไม่ได้เต็มใจที่จะให้หน้าออกทีวีได้ครับหัวหน้า <laughs> แล้วคนในกระจกไม่ใช่เหรอวะนั่นใครนะยืนหัวโดหันมามองกล้องอยู่เอาละได้เวลาไล่สตีฟออกอีกคนนึงอ่ะสตีฟมึงเอาใบเหลืองสองใบนะแล้วมึงก็ออกไปไปพลิกทีวีก็จบแล้วใช่ผมก็คิดอย่างนั้นแหละครับมันอาจจะไม่มีความรู้หรือว่ารีบเป็นทีวีกลับหัวแล้วดูยังไงอ่ะต้องตีลังกาดูปะเนี่ย
Nice.
สู้ชีวิตมาก รถมาริโอที่ติดป้ายเป็นตัว W เดี๋ยวเจอเหมือนร้านว้าว ว้าว ไม่ใช่มัม <laughs> ส่งมาบอกศูนย์ ไอเวนเอ้ย น้ำเชอร์รี่สีเขียว น้ำกินแอปเปิลสีแดง ว้าว ไม่รู้มาก่อนเลย ใช่ รีบ รีบเกินอ่ะ รีบเติมอ่ะ เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นต่อ telephone ด้านบนผ้าห่ม ด้านล่างเป็นคนนอน เฮ้ย บ้าเหรอ กว่าภาพมันจะเก่าขนาดนี้ได้ มันต้องเกิดขึ้นนานแล้ว ผมเดาว่าไม่มีใครมาแก้ The Sims อุ๊ย เกินปุยมุย ตรงกับเราแล้วครับ <laughs> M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  มันเริ่มเบี้ยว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 สลับแม่งเลย คนจะได้ไม่สนใจสำหรับคนที่เก็บแผ่นก็เจ็บปวดอยู่ในจิตใจ ผมเข้าใจนะครับทุกคน ผมเข้าใจ Panda Garden โอ้โห ดวงตาเล็กปีนกินใบยูคาลิปตัสแพนด้า ผมว่าไม่ใช่ ไม่ใช่มึงที่จะอยู่ในตำแหน่งเนี้ยออก <laughs> กูไล่ทุกคนออกเลยว่ะทำไมเขาชอบเห็นคนพิการเป็นแบบทุกคนทั้งโซนจักรยาน ทั้งโซนคนพิการมักจะถูกโดนแบบเนี้ยตลอด บางที่เขาไม่ให้ความสนใจจริงๆนะเว้ย แล้วดูดิ คนพิการจะจอดไงทุกคน รถอะไรจะมาจอด ผมไม่เข้าใจภาพนี้สุดๆเลยนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเอามาวางทับไว้ที่หลังหลังจากทำป้ายแล้ว หรือแบบอาจจะเอาออกอีกทีนึง ผมไม่มั่นใจ ชีปิดประตูได้ ส่วนอึโชว์ไปเลยพวก <laughs> งั้นอย่าโกรธนะ ถ้าเกิดโถฉี่มีอึอ่ะ อย่าโกรธบอกไว้ก่อน โอ้ my god น้ำไม่แรงไม่มีแรงเดิน ใช่ <laughs> ตึกผมก็เป็นครับผม ชั้นบนมีปัญหา ไปปรับท่อแรงดันน่าจะโอเคขึ้น อันนี้แนะนำนะพี่นะ แนะนำสั่งให้เปลี่ยนลูกบิด
Nice.
เปลี่ยนได้ลูกบิดแล้ว แต่เปิดปิดประตูไม่ได้ สั้นๆง่ายๆ ได้ใจความ อัพขึ้น ดาวลง เป็นไง อะไรครับเนี่ย ไม่มีคำแคปชั่นทั้งนั้น แต่อยากด่าคุณ <laughs> มาซ่อมแล้วก็ไปเลยนะ ให้เราทำความเข้าใจจากตัวหนังสือกับอักษรเบล ดีนะไม่สลับกัน และลำบากจริงๆ อย่างผมบอกคนพิการอะลำบากมาก ยิ่งเจอคนที่ทำงานลวกๆแบบนี้นะ โอ้หยาบจัด นั่นแหละทุกคน นี่คือคลิป You Had One Job ถ้าชอบตลกตลกเฮฮาแบบนี้ฝากกดไลค์ไว้ด้วย แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วทุกคนเหมือนเดิมไม่ดราม่านะ เจอกัน